สวัสดีครับผม วันนี้เราจะมาชม เวฟ 110i นะ เดี๋ยวมาเจอกับเจ้าของรถ เดี๋ยวเจ้าของรถแนะนำดีกว่า โอเค สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับผม สวัสดีครับ ชื่
ชื่อเอิร์คครับ
อน้องเอิร์กนะ โอเค
ครับผม
วันนี้นี่คือเจ้าของ เริ่มจากตรงไหนดี เดี๋ยวจะให้เจ้าของรีวิว
รีวิวตรง
ตรงชุดหน้าก่อนไหม
ชุดหน้าก่อนก็ได้ครับ
ชุดหน้าก่อนก็ได้ ชุดหน้าก่อน
อันนี้ก็
เป็นไฟโคมไฟหน้า
โคม ไฟหน้าโปรเจคเตอร์
โปรเจคเตอร์
ครับ แต่ว่าใช้
ตัวนี้ต้องทำเนี้ยผ่าใช่ไหม
<laughs>
ทำเองหรือว่า
อ๋อ อันนี้ซื้อมาครับ
เราซื้อมาเลย
ครับผม สั่งมา
ราคาเท่าไหร่ครับ
ราคา580ครับ
580
ครับ
ก็ได้มาชุดไฟเลี้ยวไม่เกี่ยวใช่ไหม
ครับ ชุดไฟเลี้ยวไม่เกี่ยวครับ แต่ว่าผมถอดออกหมดแล้ว
ถอดออกอ๋อไม่ได้ใช้
ไม่ได้ใช้ครับ
ชุดต่อมาชุดล่าง
สายเอินครับ
สายของเอิญ
ครับ
ราคาเท่าไหร่
ราคา280ครับ
280ปั๊มก็เป็นปั๊มเดิม
ปั๊มเดิมครับ แล้วก็จานเบรกก็
จานเบรก
นานแล้วเลิกประมาณจานกวนตีน
จานกวนตีนจานกวนตีน
<laughs> จานรูปตีนรูปตีน
จานเป็นรูปจะเป็นรูปจะเป็นรูป ฮิตตอนนี้ฮิตอยู่
ถ้าเกิดว่าเมื่อก่อนนานแล้วประมาณ380นี่แหละครับ ครับ แล้วก็
ใช้ดีใช้ดีทนด้วย
ครับ แล้วก็ล้อบันไซ
ล้ อบันไซ
ครับ หน้า 10
คู่ละ อ๋อนะ
คู่ละ500กว่าบาทครับ
นี่ 500กว่าบาทไม่รวมขึ้นนะ
ครับขึ้นเองครับ
ใช่ไหมคือเอง
ครับผม
ข้างหน้าข้างหลังไม่เท่ากันเหรอ
อันไหนครับ
ล้อเท่ากันไหมล้อหน้ากับล้อหลังเท่ากันใช่ไหม
เท่ากันครับ
อ๋อเท่ากัน
มันเป็นขอบ 1.2 ครับ ยางก็
ของ
ยางเบอร์เท่าไหร่วะ
นี่ไงเบอร์นี้หรือเปล่า
ครับ
45/90ไหม
45/90 ครับ
ใช่ ราคายางหน้าประมาณเส้นละ
จำไม่ได้ครับอันนี้
จะไม่ได้นะนานแล้วนะ
ครับผม นานแล้วครับ
ชุดสีอ่ะทำเอง
ชุดสีทำเองครับ แต่ว่านานแล้ว
ทำสีเองนะ
ครับผม
สีแดง
ครับ
แดงออกแบบ
แดงแก้วครับ
เลือด แดงแก้ว
ครับผม อันนี้เป็น
ชุดหลัง
ท่อเคเดีย
ท่อเคเดีย
นานแล้ว ครับผมแล้วก็ arm
อาร์มของ
ของหน้าดำนี่แหละครับแล้วก็เป็น2 นิ้วแล้วก็มาย่น
ย่นใน ให้สั้นเข้าไปอีก
ให้สั้นเข้าไปอีกครับ แล้วก็ ใส่หูถอย
หูถอย
ครับผม
โชค
ครับ
นี่ก็โชคเดิม
โช้คเดิมครับนี่โช้คเดิม
ไม่ได้โหลดไหม
ไอโช้คเดิมโหลดครับ
โหลดเหมือนกันใช่ไหมข้างหน้าก็โหล
ครับผม โหลดครับ
ดไหมกี่นิ้ว
อันนี้ไม่แน่ใจครับ
ไม่แน่ใจหรือว่าเราชอบเราก็โหลดเลย
เยอะเยอะอยู่ ครับผม
เราชอบแบบต่ำแบบขนาดไหนเราก็โหลดเลย
ใช่ครับ
อ๋อ
แล้วก็ดุมย่อ
ดุมหลังเป็นดุมย่อ
ครับผม
เป็นกลึง
ครับ ดุมย่อ
ขอบก็เหมือนข้างหน้าย่อนี่ราคา
ราคา2,000เอ้ยไม่ใช่1,200นี่แหละครับ
1,200เลยนะเฉพาะดุมอย่างเดียว
ครับผม ครับ
สุด ผมมันได้มาทั้งชุดเลยนะ
ครับแล้วก็ล้อแล้วก็ยางก็
ยาง ก็เป็น 50/90
50/90 ครับ
ขอบก็เหมือนข้างหน้า
ครับ
ชุดบางคนหลังเนี่ย
บางคนหลังก็ทำเองครับ
เรา ทำเองบางคนเดิม
ครับ บางคนเดิมครับ
ใช่ไหม
ครับผม
บางคนเดิม
แล้วก็เจาะเอง
จอเอา
ครับ
สวยสวย
ครับ
โคมไฟหลังนี่ก็คือของเดิมไม่ได้ทำอะไรเดิม
ของเดิมครับไม่ได้ทำอะไรครับแล้วก็ เบ
ผ้าเบาะ
าะนี้ก็เป็นของเต้ครับ
ของ ของเต้ที่ว่าเป็นตัวแทนใช่ไหม
ครับผมเป็นตัวแทนเต้
ของอาร์ตนครนายก
ครับผมเอาให้ อันนี้เอาให้ฟรีเลยพี่
อ๋อโอเค
ของฟรี
โปรโมทไม่เป็นไรโปรโมท
<laughs> ครับผม แล้วก็สเตอร์ ก็
สเตอร์ ไล่สเตอร์เล็ก
อันนี้ ครับผมเล็กแต่ไม่บอกเบอร์ดีกว่า
เล็กแต่ไม่บอกดีกว่า
ครับผมสเตอร์หน้าก็
เตอร์หน้าก็ตามนี้เลย
นี่นะครับ <laughs>
ไม่เท่าไรไม่รู้เท่าไหร่เหมือนกัน
ครับผม
ใช่ ขาตั้งก็เป็นขาตั้ง
ต่ำ
เลด
เลนต่ำ
เลดต่ำเลดต่ำสีด้วยตัวนี้
ตอนนี้ก็ทำสีเขียวเขียวสะท้อนแสงแต่ว่านานแล้วพี่
ทำสีเขียว เขียวสวยสวยอยู่
นานแล้ว
<laughs> นานเลยใช่ไหม
<laughs> โคตรนานเลย
เครื่องลูกเท่าไหร่
เครื่องสเต็ปลูก53 ครับ
ลูก 53
ครับผม วาล์ว ก็ วาล์วของไฮสปีดครับ
High speed
ครับผม แล้วก
cam มา
็ แคมของ ไหนไม่รู้จำไม่ได้ครับ
ก็นึกนานนึกไม่ออก
ครับผม
<laughs> นึกนาน
แล้วก็เรือน
เรือนตัวนี้
28
ใช่นี่ใช้ระบบ หัวใจ
28 แล้วก็ดันราง
ใช้ดันราง
ครับผมตรงนี้ดันรางครับ
ดันราง
ครับแล้วก็หัวฉีด
ของ เป็นหัวฉีดเลยนะ
ขอเป็นไม่บอกรุ่นครับ
ไม่บอกรุ่นนะ
บอกซีซี170 ซีซีครับ
170 ซีซี
ครับผม
อ๋อนี่
แล้วก็ท่อกรอง
ท่อกอง
เก่าแล้วเอามาตัด <laughs> เล่น
ขึ้นตรงนี้ขึ้นตรงนี้เลยคือกองขึ้นดิบตรงใต้แผงคอเลย
ครับผม ครับผม
คาร์ดชุดคาร์ด
ชุดคลัตช์ก็ชุดคลัตช์เดิมครับแต่ว่าใส่หวีแล้วก็ช่วงล่างก็บอกแค่นี้ครับ
เดิม
แต่ว่า
โอเค อันนี้เป็นสูตรเป็นสูตรเป็นสูตร
มีอยู่ ครับผม
เป็นสูตรเป็นสูตรอยู่ top speed เท่าไหร่ตัวนี้ได้ลองไหม
top speed
เครื่องที่ทำมา
ได้อยู่มัน106เนี่ยครับ106 106 กว่าเนี่ยครับ
160 160 106 กว่านะ
ครับ
กูพูดถึงเร็วเร็ว
เร็วอยู่เอาเรื่องอยู่พี่
เอาเรื่องอยู่
ปิว
ชุดบนเรือนไม้ก็เดิมๆไหม
เดิมๆครับ
ไม่ได้นี่ก็เน้นเบาเหมือนเดิมนะ
ครับผม
เพราะว่าข้างหน้า fairing นี่ก็ยัง เห็นว่าจะเปลี่ยน fairing อยู่ใช่ไหม
ใช่ครับว่าจะเปลี่ยนเนี่ย
ชุดสีเปลี่ยนใหม่
ครับผม
แต่ว่าโดยรวมก็คือ ทำมาสวยสวย
ครับ
ถ้าเปลี่ยน fairing นี่ก็แบบถ้าคิดไหมว่าจะเปลี่ยนเมื่อก่อนเป็นสีอะไรสีแดงไหมหรือว่าไม่
เมื่อก่อนเป็นสีแดงดำครับ
แดงดำ
ครับก็เลยมาทำเป็นสีแดงแดงล้วนเลย
แดงล้วนเลย
ต่อไปก็น่าจะทำเป็นสี ไม่ทำหรอกสั่งเอาดีกว่า เหนื่อยแล้ว
<laughs> เดี๋ยวนี้สั่งเอาได้นะ
ครับผม
ราคามันก็อยู่ประมาณ 2,000 นิดต้น 2,000 ปลายๆไหม
ใช่ครับ2,000 ปลายๆลอง
2,000 ปลายๆเรามาฟังเสียงท่อกันครับ เจ้าของรถสตาร์ทได้ดู
อุ้ย
โอ้ติด เนี่ยนะครับผิดพลาดทางเทคนิคติดเกียร์อยู่นิดนึง <laughs> เป็นมุกเป็นมุก โอเคขอบคุณครับ โอเควันนี้ขอบคุณน้องเอิร์ก
ครับผม
มากเลยครับขอบคุณครับ
ครับ
ยังไงฝากติดตามด้วยครับ สวัสดีครับและติดตามกันคลิปใหม่ครับ